สวัสดีค่ะทุกคน
หน้าหลัก ปุ่มหน้าต่างแถบการนำทาง
วันนี้นะคะเราก็
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน Google Discover One ยู ไอ Home
จะพาทุกคน
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวการใช้งานได้ใช้การแตะเพื่อดู
ไปลองทำไปเรื่อยเกี่ยวกับ
แอปสกรีนหน้าที่หนึ่งจากสอง Samsung Folder
Talkback Voice Over กันนะคะ
ตัวเลือกเพิ่มเติมค้นหาหน้าที่สองจากหน้าที่สองจากสอง
ที่มันใช้ไม่ได้นะครับทุกคน
ตัวเลือกเพิ่มเติมเน็ตยี่สิบเฟซบุ๊กเน็ตการตั้งค่า
คือตอนนี้เหมือนมันใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
การตั้งค่า การแตะสองครั้ง อุปโหมดเสียงและการสั่นการแจ้งเตือนการแจ้งการจอแบตเตอรี่วอลเปเปอร์และสไตล์
เราก็จะลองไปทำไปเรื่อย
หน้าจอล็อกหน้า ตำแหน่งความปลอดบัญชี Google คุณสมบัติขั้นสูงการดูแลอุปกรณ์แอปการจัดการพวกการช่วย
กันนะคะ
การช่วยเหลือการเข้าถึง
อยู่ดีๆถ้ามันฟุกเปิดได้ขึ้นมาก็ดีไปนะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการช่วยเหลือการค้นหาตัวเลือกเพิ่มเติมแนะนำการ TalkBack การโต้ตอบการแอปที่ติดตั้งแอปที่ติดตั้งแอปไลน์ลูกา TalkBack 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 เปิดทางลัดปิดใช้งานอยู่ทางลัด Talk เปิด TalkBack สวิตช์ปิดปิด TalkBack ปิดปุ่มยกปิดปุ่มปิดการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานทางลัดปิดเปิดดูลบการติดตั้งปฏิเสธอนุญาตเปิด TalkBack การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานทางลัด Talk เปิดการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
กดผิดอันด้วยนะ
หาตำแหน่งขึ้นข้อมูล Voice over iOS รายการส่วนตัวการแจ้งเตือนการลบค่าตั้งเป็นการใช้ข้อมูลแบตเตอรี่ที่จัดเก็บข้อมูล เก้าจุดหนึ่งสอง เมกะไบต์ถูกใช้
เดี๋ยวเราลองไปล้างแคชแอปกันดูนะ
ที่จัดเก็บข้อมูล แสดงการแตะที่จัดเก็บ Voice over พื้นที่แอปข้อมูลแคชอรวมจัดการข้อมูลลบแคชอปุ่ม
ปึ๊บ
หาตำแหน่งขึ้น
ลบแคชทิ้งว่ะ
ข้อมูลแอปการแตะสองแบตเตอรี่ข้อมูลการใช้งานตั้งเป็นค่าเริ่มค่าเริ่มต้นลบการอนุญาตการแจ้งเตือนรายการส่วนตัว Voice over iOS สิบห้าหาตำแหน่งขึ้น TalkBack การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานทางลัด TalkBack ปิดใช้งานอยู่ทางลัด Talk เปิด TalkBack ปิดปิดปุ่มปิด Talk ปิดปิด
ปิดไป
TalkBack ทางลัด TalkBack ปิด TalkBack หาตำแหน่งขึ้น
เดี๋ยวเราจะลองไป
แอปที่ติดตั้ง การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้ TalkBack ปิด Voice Access ปิด TalkBack TalkBack ปิด TalkBack ปิด
เปิดอันนี้กันมั่ง
สี่จากสี่ Talk TalkBack ปิดทางลัด TalkBack ปิด TalkBack ดูแลลบปฏิเสธอนุญาตเปิดเปิด TalkBack ทางลัด Talk ปิดใช้งานอยู่ทางลัด
นี่ครับ
TalkBack สวิตช์ การแตะสองครั้งเพื่อสลับปิด TalkBack อยู่การตั้งค่าหาตำแหน่งขึ้นปุ่มอยู่นอกรายชื่อการแจ้งเตือนเมนูตามบริบทส่วนกลางอ่านจากด้านบนอ่านจากรายการถัดไปพูดคำสุดท้ายอีกครั้งสะกดคำสุดท้ายที่พูดคัดลอกคำพูดสุดท้ายไปยังคลิปการตั้งค่า TalkBack การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ TalkBack หาตำแหน่งขึ้นปุ่มเอาการอ่านออกเสียงข้อเครื่องมือที่ต้องการ Speech Recognition and Synthesis from Google อยู่ในรายชื่อห้ารายการเครื่องมือที่ไม่ได้ตรวจสอบโปรดทราบยกเลิกปุ่มตกลงปุ่มเครื่องมือที่ต้องการ
กำลังใช้ Smart Voice by T M K Studio V หาตำแหน่งขึ้นปุ่มอยู่นอกรายชื่อ
นี่ครับ
เอาการอ่านออกเสียงข้อความเครื่องมือที่ต้องการ Smart Voice เอาการอ่านออกเสียงข้อความเครื่องมือที่หาตำแหน่งขึ้น
จะทำให้มันเหมือนจริงขึ้นกันนะ
Talkback. หาตำแหน่งขึ้นปุ่มหน้าหลักปุ่ม One Way Home. Google.
วิธีคือ
X. ยี่สิบการแจ้งเตือน Smart Voice by T M K Studio V. อนุญาตให้ Smart Voice by T M K Studio.
หนึ่ง
ตัวควบคุม
เป็นของมันนี่
หนึ่งส่วนหัวค่าเริ่มต้น ตัวควบคุมค่าเริ่มต้น
เดี๋ยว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 เป็นอะไรของมันเดี๋ยว
กลับปุ่ม Smart Voice by T M K Studio V. Smart Voice by T M K Studio V. Immediate voice switch. Settings. Robot. Allison. Robot. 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 Canada. ไทยไทยวันยูไอโฮม Smart Voice by T M K Studio V สอง
นี่คร
การดำเนินการย้ายรายการเพิ่มไปยังหน้าจอัหลักถอนการติดตั้งรายการการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
บ นี่คือ นี่คือ ไอสูงนะครับว้าว
อี ที เอ ลาคอนทีเจมินี่ที่ครับสองการแจ้งเตือน
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
การดำเนินการย้ายรายการเพิ่มไปยังหน้าจอหลักถอนการติดตั้งรายการการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
นี่เลยนะครับ
เจมินี่ หน้าที่หนึ่งจากสองไม่ได้เลือก การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานหน้าที่หนึ่งจากสอง หมดและแซดเพลชเพลสเจ็ดเอเลเว่นเงินเพลสเพลสแซดสกรีนเบอร์หมดแซด แซดสกรีนเบอร์โอเปนเบอร์ปุ่ม
เออเสียดายมันไม่ม
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดีใช้งาน
อัดหน้าจออะไรเหมือนกันนะ
พับบทรายการมีเลือกและบันทึกปุ่ม
วันนี้ไปละนะครับบ๊ายบาย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สวัสดีครับ